สวัสดีค่ะ เห็นแสงวิบวับวิบวับระยิบระยับงามตา อู้ย จะแม่นสะออนค่ะ บ่แม่นของเจ้าของดอกค่ะ ของคุณนาย เพิ่นใช้ให้ทำความสะอาดให้ กว่าสิเหลี่ยมได้จั่งซี้ ใช้เวลาอยู่โดนเติบเด้อค่ะ ก็คือว่าเนาะ บ่ได้รู้วิธีอิหยังดอกค่ะ พอดีคุณนายเพิ่นว่า วิธีการทำความสะอาดเพชรให้วิบวับเด้อ ว่าซั่นว่า เธอไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมา ว่าซั่นว่า ก็เลยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมา เขาเจ้าบอกว่าวิธีการทำความสะอาดเพชรให้แวววาวก็คือ ใช้น้ำอุ่นผสมกับน้ำยาล้างจานนี่ล่ะค่ะ หรือว่าสิเป็นน้ำมะนาวก็ได้เด้อ เอาแช่ไว้ประมาณ 5 ถึง 10 นาที ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็ค่อยๆ ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆ เด้ ใช้แปรงสีฟันเก่าของเฮานี่ล่ะ ค่อยๆ ขัดออก ค่อยๆ ทำความสะอาด อย่าขัดแฮงเด้อค่ะ เดี๋ยวเม็ดเพชรเพิ่นสิหลุดเด้ นี่ล่ะค่ะ ก็ค่อยๆ ขัดออก ก็สิเหลี่ยมแวววาวเด้ค่ะ พอเฮาขัดเสร็จแล้วนะ เฮาก็ค่อยไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งอีกทีหนึ่ง วิธีการง่ายๆ ค่ะ ทริคง่ายๆ เนาะ เบิ่งในอินเทอร์เน็ตเพิ่นพาเฮ็ด ก็ดีเด้ล่ะค่ะ ได้ผลอีหลี เหลี่ยมวิบเลยค่ะ